ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำนะครับ โอกาสที่คุณจะสำเร็จนะครับ ยังมี ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะไม่ทำนะครับ คุณจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมแบทครับ พันสิฐ ไกรศรานนท์จากบริษัท วี พี เค บรรจุภัณฑ์นะครับ เอ่อเป็นบริษัทผลิตกล่องกระดาษลูกฟูกนะครับ แล้วก็ไส้สับครับผม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการครับผม ของเรานะครับ จะเน้นการบริการที่ดีนะครับผม โดยการที่เราจะสอบถามข้อมูลจากลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเขาต้องการอะไร หรือว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ทราบเนี่ย เราก็จะพยายามถามจนได้คำตอบที่แท้จริงนะครับ ตรงนี้ครับทำให้เรารู้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า แล้วปรากฏว่าผมสามารถเสนอราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ลูกค้าสั่งซื้ออยู่ได้ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเป็นการลดต้นทุนให้ลูกค้าด้วยครับผม จริงๆแล้วหลักสูตรนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ จริงๆผมก็เป็นนักเรียนนะ เข้าเรียนมาหลายหลักสูตรเลย แต่ว่าหลักสูตรนี้เข้มข้นมาก ได้หลายทางมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการต้นทุนนะครับ เรื่องระบบบัญชีนะครับ เรื่องการตลาด แล้วก็การเงิน แล้วก็การบริหารบุคคล แต่ที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ ก็คือการได้ one on one โค้ชนามนะครับ สุรนามครับผม เจ้าของแบรนด์โทฟูซังครับ ถ้าเกิดว่าปกติครับ ผมไปเข้าคอร์สอื่นเนี่ย ผมคงไม่ได้เจอเขาแน่ๆครับแล้วก็เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมจะกลับมาช่วยทำให้ธุรกิจของผมเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับ ทางบริษัทนะครับ มี ไอ จี นะครับ About a Box นะครับ ทาง Facebook นะครับ About a Box Thailand แล้วก็ ไลน์ แอดที่ About a Box ครับผม